คักแล้วคักแล้ว
อยู่นี่พ่อของแท้แล้วพ่อของแท้แล้ว
ผู้ทางน้องปลาก็เห็นบักใหญ่นึง
สับเลยจุดจั่วเลย
น้ำก็มือข่อยบุกเข้ามาเลย
อึบอึบน้ำก็โอ้ยเช็ดเช็ดสามารถสามารถ
สวัสดีน้ำก็
น้ำก็ น้ำก็สามารถจะสิตายเนาะ บุกก่อนเนาะไม่น้องเนาะจนจะออกมาได้
โดยทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ของสาวหล้าน้อยเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศ บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็พาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มาห้วยมาฮองพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้ อันนี้สาวหล้าน้อยก็มาเป็นครั้งแรกเนาะผู้อันนั้นสีขัวเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขัวข้ามไปทางนั้นเนาะก็คือทางน้องปลาเพิ่นพาสาวหล้าน้อยมาหาหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเลยก็ มาหาตามห้วยเนาะ ประมาณนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี่เฮ็ดให้น้ำไหลห้วยแบบ ว้าหลายพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเลยไปหาน้องปลาเพิ่นหาไปฮอดไสแล้วหน่อไม้นี่ ไปปะสาวหล้าน้อยละบ่เนาะอยู่ไสผู้น้องเตี้ย <laughs> บ่ทันหมู่พ่อแม่พี่น้องเลย สาวหล้าน้อยก็ โพสต์คลิปหากันแล้วเนาะก็เลยมานำหลังเพิ่นว่าซั่นซะ มื้อนี้ก็มากับทีมงานได้คนพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ยเมื่อยขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ สาวหล้าน้อยก็ แล่นมาว่าซั่นซะพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อย ป้าเด้อ ก่อนเอาใหม่ เบิ่งก่อน ฟู ชึบ เอาสบายดีน้องเตี้ย
สบายดี
โดยสบายดีน้องปลาป้าผู
ยิ้มตลอดน้องเตี้ยเนี่ย โอ้
เออได้อยู่บ่ได้ ได้จักโตดแล้ว
เด้นี่
อุ้ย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  กล้องตก
ลายตูดลายตูด
โอ้ยน้ำนายได้อันนี้ก็น้ำใหม่นี่ สิได้
เริ่ม
สิได้แกงอยู่บ่มื้อนี้
ได้แกงแต่บ่พอกิน
โอ้ยน้องเตี้ยนี่ตอบเป็นแล้วน้องเตี้ยเอ้ยคือแล้ว
แล้วน้องเตี้ย เป็นไงทุกคน
หูน้องปลาชองหาหน่อไม้
กับปลาไม่แห้งเลยนะ สมกับปลาไม้ปลาเต่านะทุกคนเลย
หาได้ทางนี้ฮะ หาแล้ว
หาไปแล้ว
มันหายากแน่เนาะยามนี้เนาะ
แม่นั่งน่ะ
เดี๋ยวไม่ได้เขาเอา เด้คือคนเห็นแล้ว
เอ้มือหาหน่อไม้ต้องคนนี้พี่พี่ พี่
เอื้อ
มือรถนะพี่
บ๊ายบาย
บ่
แม่น
สวัสดี
สุดยอดเลยเนี่ย
สลาหน่อยละติ ได้คนอยู่จ้ะ
สุดยอดนี่สุดยอดบ่ได้แกงหั่นติ
ไม่ได้ ได้แกงแต่บ่พอกินนั่นแหละ
เออแนวนั้นแหละน้องเตี้ยเอ้ย
ความ
เชียมกันเดียวเนาะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ตัวใหญ่บ่หาเสียงซับคือว่าเป็นตาใหญ่แท้
จวด
เมาโกเดียวนี่ยังบ่ทันได้ไปทางไหนเนาะ
คือหมด
บ่
สิพ่อเก่งนะมั่งตัวเดียวนี่กะ
หยอดแล้วบ่
ไม่เคลียร์แล้วมีลูก
หมดชม
เป็นแต่รุ่นฉลาดว่างนี่
เอาก็เดียวนี่ก็พอแล้วนี่เนาะ
คือสิเชียม
อ่ะยื่นให้เป็นกำลังใจเนาะ
น้องปลาป้าจะเพื่อสอบ
ป้าเหือเต็มหน้า เบิ่ง
อ่อนแฮง
ให้เบิ่งใกล้ๆพุ่นเต็มหน้าก็ยังงามอยู่เลย
เพื่อชียองสนักยานั้นดิติกเขาอยู่แล้วพอ
โอ้
ลูกกิฟนะเด้อมาแต่ก้นนะไม่
คิดหล่นบ่
แม่นบ่ล่ะ
บ่
ตำไม้
ก็เจียบหาชื่อดอกนั่นนะ
ถ้าสมมุติว่าเจอหน่อไม้นั่นสิเป็นได้ดังจุ้ย
มันก็ดังอ้วนแล้วแหละ
แล้วงวด
ไอ้หลังอ้วนน้องว่าเนาะแต่ว่าเราหลังจุ้ยน้องว่าหลังอ้วน
เด้คือว่าเจ้าสอบบางทีนี่คือเห็นเขาอันแรกๆอยู่นะเบิ่งดูตัวนี้ทางนี้
มันนี่บ่
ข่าวลักแล่นบ่บ่ตก
เออ เออ
ขาวซื้อได้แต่บ่มีหน่อไม้
เอาเป็นชาวข่าวลักแล่น
เบิดละมั่งน้องล่ะ
ไปกอใหม่น่ะมีอีกบ่
มีนะต้องพูด
ไปนำให้น้องปลาพานำ
เบิ่งหน้า
แม่นบ่คนหาหน่อไม้เนาะให้ไปอยู่ไปซึก
เบิ่งแล้วทางสนุกมันเห็นแล้วเนาะรถ
ป้าตะผู้ทีมงาน วางดวดๆไป
ล่าสัตว์ป่า
พ่อแม่พี่น้องเลย
แม่ว่าตอนนี้เนาะโอเคว่ายังรวดอยู่บ่ตอนเมื่อเนี่ยเบิ่งรถเด้อ น้ำท่วม อย่างเมื่ออีกแล้ว
โอ้ ถามนี่เนาะเพิ่นลงไปหาตักน้ำตักหยังเนาะ
เปิ้น้ำ
น้ำลายดีพี่น้องเว้ย
ไปหากอไม้
อันนี้แหละครับเขาจะเอิ้นว่ามันบ่เจินคือตาพังเซ
โอ้นเป็น
มันบ่เฮคือดังพังแท้
เข้าไปให้ดู
อันนี้ก็จะได้หาหน่อไม้
เอ้าทำไมมาสิ
แต่ว่าเพิ่นบ่คุดเพิ่นว่ารอให้มันโผล่ขึ้นมาอีกเนาะจังซับเอาเพิ่นว่าเนาะ
เขากินได้ล่ะ
น้องมันถูกแล้วน้องเพิ่นบ่คุด
อืม ใช้น้องเตี้ยเบิ่งดู โอ้ย
ไหนจะได้พวกเก่งนะ ไปหาให้เดียวนึงก็ได้หลายเติบอยู่ในนอนนี่เนาะ
ร้อย
เอาไปหาถึงสิได้ได้แล้วสิพอแกงแล้ว
ไกลแล้ว ไกลสิเมื่อได้น้องเตี้ยวะ
โอ้หลายเติบ
ป้า
เมื่อทำสิแจ้ง
พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำห้วยก่อนเด้อ ป้า ความกว้างก็กว้างอะไรอันนี้เนาะเหมือนแม่น้ำโขงเลยพ่อแม่พี่น้องเลยผู้ ความกว้างของเพิ่น เข้ามาป่าก่อน ใบเหี่ยนแท้อันนี้บ่ใช้น้องปลาออกแล้ว
ลองแล้วน้องปลาบ่ไหวน้องปลา
ฮ้อน
ปลาหอนแห้งเลย
อืม
ยัดหาแสนจ่ายเลยข่อยบ่มีตังค์
เช็ด
ได้พักผ่อน
คนตกเฮงมีสองสองสามมื้อ
ตรงแห้งวะ
เจ้าข้างจัง ไปได้บ่ หือ
น้องปลาเนี่ยคือสียอม
ดอนหอ
ห่อนแห้งทุกคนเลย
มาใหม่ดอนหอ
ยอมแพ้ยัง
ยังบ่ยอมไปต่อ
คนบ่เคยหาเนาะ
ยังบ่ยอม
ไปจน ไปส่งเสียพระเอกมวย
ปลา
ไปคอยค่ะบ่ยอม
ทางได้นาจ้ะนะน้องป่า
น่า น่าคอย
บ่มีว่าทางนี้นะ
บ่มี
อ๋อหน่อไม้ใหญ่หน่อไม้ใหญ่
โอ้ย
ใหญ่ซะบ่น้องป่านี่
ถ้าต้องว่ายายสัมผัสดี เลือดงอม
<laughs> โดย
น่าขอเห็นน้ำมัน
ใช่มันใหญ่นะเนาะ
ป้าวแน่พากันดี ดีใจเห็นหน่อไม้ใหญ่
มีได้มามาพูดแบบพี่ละ
ป้าพ่นปลายไปดูอยู่อันนี้
นี่นะนี่นะนี่นะ
เออ
นี่นะนี่นะ
โอ้ยพวกเจ้าเอ้ย
สั่งเลยโอ้เฮ้ยตาข่อยก็ตั้งโอ้ย
นี่นะสองอันนี่นะนี่นะ
เฮ้ยอยู่นี่ก็พ่อแกงนะ
เอ
นี่นะนี่
เฮ้ย
อเตอ
สองอันนี่
คักแล้วคักแล้ว
อยู่นี่พ่อห้องแท้แล้วพ่อห้องแท้แล้ว
ผู้ทางน้องป่าก็เห็นบักใหญ่นึง
ซับเลยจุดจั่วเลย
น้ำก็มือข่อยบูก่อนกัน
อึบอึบน้ำก็โอ้ยเช็ดเช็ดสวัสดีสวัสดี
สวัสดีน้ำก็บริยอม
น้ำก็
น้องฟ้า
น้ำก็สามารถจะสิตายเนาะ มุกก่อนเอาไว้น้ำนอกเพิ่นเนาะจนจะออกมาได้ น้อง เอาก่อนนี่กับเมื่อได้หลาย
คุณ
เห็นแล้วบ่วันนี้นะ
ป้าอะไรก่อนนี่กันเนาะ
เอาก่อน นี่กับเมื่อ
ก่อนนี่ก็มือแล้วเนาะน้องฟ้าเนาะ
เขาคือบ่ขี่รถมาพี่เนาะ
จุดมาแล้วเนาะ
โอ้ยเหยียบน้ำได้เลย
บ่
มันมีแต่น้ำก็น้ำไม้
เคลียร์มาน้องละ
ฮ้อนแห้งตอนนี้
นอที่สองบ่นะ
แม่นแม่เนี่ยยังมีอยู่นะ
พี่จะมาเอาทางพี่บัดนี้
ยังมีอยู่บ่น้องหล่า
ป้าหนอบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเลย
ต้องคน
เบิ่งก่อน คันลองขุดเบิ่งจะว่ามีอยู่จักไหน
พี่น้องฟ้ามาทางพี่แน่นี่มันมีช่องนอนนี่
บางคนซอยเด้อยังเขาแลนมาสิบ่ประทัน
เขามีให้บ่น้องป่า
นั่นแหละเขายังซองซองอยู่นี่
โอ้ยสองหนอนี่พ่อแกงแล้วน้องปลาเอ้ย
นี่ยังอีกนี่ได้สองนอนนี่นะพี่เอาน้ำนองแน่เขาละหน่อย
อะยอง
เออว่างหันแล้วน้องละ
คนไปก็ไม่คนไปละล่ะเฮ้ยคนไปปูลู
คนบาดมาดูอยู่น่ะ
เห็นอีกแล้วบ่สวัสด
เห็นอีกแล้วไป
น้ำก็เกือบตายวะ
ข่าวลีเนาะ น้ำเกาะตรงป่า
ให้น้องเตี้ยนะ
เห็นบ่
<laughs>
ปูรูกับปูรูเนาะ
อุ้ยขาวแท้น่ะเนาะ
มันน่าจะพาไปได้พ่นดินอีกได้ไงกัน
ขาวบ่นะ เออ เนี่ยทำมาพอตัวกอมาเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยคักแท้นี่คุณ
อยากไปหาหน่อไหลเซ่เด้จากมือ
ว้าเนี่ยเนาะพูดได้ละ
คือสิไปไกลแท้
นี่
โอเชตัวหวยตัวพุ่นนะ
บ่กระพูนอยู่ทาง
แสดงว่าขึ้นหาบ่ได้หาขายปานใดเนาะ
ไปทางนั้นใต้
อืม
อืม มันบ่น้องห
ใช่
เมื่อไรบ่ล่ะ
ล่ะทางนี้นะ
น้ำยาเกาะ <laughs> น้ำเกาะสวัสดเกือบตายว่ะ
โอ้ เอาให้ผู้ถือธงนั่นนะจ๊ะ
ลอยแข่งใช่
เอ้าเก็บมาแล้วแม่นี่นะ
อย่าห่าง
เอาธงเฮาธง
เอาถือซอยแน่
ใจเย็นได้อ
ถือซอยแน่สนุก
น้องไม่ น้องป่าหาเนาะ
อุ้ ยเบิ่งเก็บให้น้องปลากันเด้อพ่อแม่พี่น้อง อึบ
โอ้
โผ
น้ำก็ตา โอ้ยทำไม
ตะ เกือบพ่อแกงแล้วนี่
เป็นพอได้ชาละหน่อยเอ้ย
พอแล้วบ่
แม่นพอแล้วจะมีเอาไปพากักน้อยๆเด้
ว้า เหงื่อเต็มหน้าเต็มตาใช่น้องเตี้ยนะน้องเตี้ย น้องเตี้ยอยู่ใส่
มีเย็นนะ น้องเตะไปเฝ้ารถ
เช็ดบัดนี้น้องเตี้ยหายตัว
วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนา ตัดดอกไม้มาแกงสดๆ
อืม
แกงแซ่บได้
ใช่ โอ้
ยืนไทยเอ้ยยืน
ยืนให้ก็
เห็นบ่ได้เลย
ไป
เบิดเลย เอ้ยเบิดไวแท้อันนี้
ไปเอาก่อนนะ เห็นที่บอกไปเลย
หาซองหาซอยน้องปลาก็เด้อ
บ่ต้องเคาะมาบืนเป็นบืนใส่กัน
ป้าบัดนี้ป้า
โอ้ยหน่อไม้ตั้งมีเนี่ยแถวนี้เฮ้ยเนาะ
บ้านเฮาจ้างก็ได้เนาะสา
ฝนตกเรื่อยเลย
บ้านที่ห้างบริษัทมีใด
ระน้อยเนาะ มาบ้านเฮายังไม่ได้ซ้ำเนาะ
ฝนตกเรื่อยอยู่พี่ ฮ้อนได้น้องล่ะ ฮ้อนได้น้องปลาเหงื่อเต็มหน้า ป้าครั้งแรกในชีวิตน้องปลาพามาหาหน่อไม้ ม่วนไปอีกแบบเนาะทั้งม่วนทั้งเมื่อย
ทั้งมวนทั้งหมันเนาะ
<laughs> นี่บ่ก่อนนี่
ต่อไปก็ทั้งให้ ทั้งให้ อันยังเกาะนางสิปักตาเด้ มีเฉพาะน้องป่า มีแต่กระเต้านึงเนาะไปสนุกพากันลงไปลอยน้ำปะ
ก่อนนี่บ่มีเนาะก่อนนี้เนาะ
โอ้ยยันน้ำถูกค่อยไป
ป้าเจ้าหุ่นเจ้าป่านี่เจ้ายังย่านน้ำสู่เจ้าไปอยู่
ลงไปหุ่นเลย
โอ้ย
จะเบิ่งแนะนำหรือเบิ่งเลิกๆดึงซะละน้อยถูก
ป้าข่อยสิสุกเจ้าลงนี่ได้กิ่งกระหล่อมกระหล่อมลง
กินคาร่อมว่ะ
ห่างๆกันหน่อย
เดี๋ยวบ้านไหนและไอ้ลายตึกและไปเบาแกงแล้ว เดี๋ยวไปอ้อมไปป่ะ
พอแกงแล้ว
อ๋อทางนี้ชะละหน่อยเออทางนั้นน้ำสิเกาะเจ้า
เฮ้ยเจ้าหันยันน้ำเกาะ ไปซะไปเออ ป้า ตอนนี้ก็พอแกงแล้วเนาะ หลายๆเติบพ่อแม่พี่น้องเลย ก็เป็นครั้งแรกของสาวละน้อยที่ว่าทั้งน้องปลาเพิ่นพามาหาหน่อไม้อยู่ห้วยอยู่งูเนาะ
แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะน้ำห้วยน้ำหอง
ก็ทั้ง แม่นแม่น ทั้งเมื่อยทั้งม่วน
บ้านเฮาไม่ได้มีได้นะห้วยหองนี่ได้
ผู้ ทงไห้ทงนา <coughs> คักอะดี
ไปจักนอนน้องล่ะ
เจ็ด
จะเย็นนอนบ่
พอแกงแล้วเนาะน้องปลาเนาะ
โอเคแล้วไปอิ่มหนึ่งเนาะ
โดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวละน้อยก็ กับน้องปลาก็สิได้อัน เดินทางเมื่อเฮือนน้องปลาต่อบัดนี้นะเพราะว่าจอดรถไว้แคมทางและย่านว่า ย่านรถเหียรถหยังเนาะ ก็สิพากันกลับก่อนหน่อไม้หน่อมันก็คือสิพอแกงแล้วเนาะก่อนอื่นก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ โดย ย่างไวแท้น้องปลานี่ น้ำหลังกับบ่ทัน <laughs> โดยก็โอเคเนาะไว้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อโดยสบายดีสบายดี